ของเชียร์ไม่เอากะ ร้อยครับ
หมด
ครับผมสวัสดีครับ นี่บ่าวเหนือพาลุยป่ามาตรงมาสวนเหมือนเดิมครับ วันนี้มาเลี้ยงผีครับมาเลี้ยงผี ครับ ทีมงานกำลังต้มไก่อยู่ปุ่นครับเดี๋ยวเราตามไปพอเลย พอดีมาตัดหญ้าตัวครับ ตัดหญ้าคันนาครับ โอ้นี่ดังไฟต้มไก่แล้วนี่ ต้องดังไฟลกขนหนึ่งโอ้ นี่ครับโอ้นี่ครับต้มน้ำลาไว้ละ ไก่คงจะไปลกขนอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ ทีมงานลกไก่ ไก่ดุกดำผมนะนี่ สองตัวครับเลี้ยงผีวันนี้ เลี้ยงเจ้าตีเจ้าฐาน โอ้บึดก่อนเนี่ยบึดจะไปพกแหมรอบหนึ่ง ลนไก่ก่อนครับ ไก่ดุกดำนะครับ คนจีนว่ามันเป็นยาไก่ดุกดำนี่เป็นยา ต้องล้นเอาขนอ่อนๆออกครับ แจกไปเจ้าไก่ปู้ผมเหนียว ไก่แม่เนี่ย
เอาหม้อเดือดแล้วก็
เดี๋ยว เอาไปใส่หม้อได้เลยครับขัวเรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดใส่เลยเนาะ โอ้ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะครับวิธีต้มไก่อันเดี๋ยวถ้าน้ำบ่เดือดแล้วเอาไก่ใส่เข้าไปเนี่ย ไก่มันจะขาวนะครับเราต้องรอให้น้ำเดือดโบะๆก่อน เดี๋ยวรอสักคำหน่อย โอ้ใครมาเนาะ ฮะ หลังต้ม โอ้ใครมานี่ ขี่รถวิบากกะ ขี่รถวิบากกะ โอ้กองเชียร์มาแอวล่ะ กองเชียร์มาแอวกะ ไปแน่ ไปขี่รถวิบากไหม เนี่ยแล้วไต่ข้ามมา มาเลยครับเด็กๆไม่เอาสวน หลังต้มไก่อยู่ ไปพอแล้วไก่ตัวใหญ่ก็ไปพอแล้ว ไปพอแล้วไก่ตัวใหญ่ก็ ปุ่นไปนั่งห่มปุ่นแล้ว ต้มไก่ก่อน นี่ครับน้ำเดือมเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไก่ใส่แล้วครับ <coughs> ใส่เลยน้ำเดือดแล้วครับ ต้มไก่นี่ต้องรอให้น้ำเดือดครับถึงจะเอาไก่ใส่ ต้มตรงโค้งสองตัวเลย ไก่จะได้บ่ขาวครับ น้ำเดือดแล้วหนังกี้ผมใส่เดือดโบ๊ะๆแล้ว หม้อน้อยเนาะ ซ้ำก๊กกับซ้ำก๊กได้เดียว เป็นอย่างก็ยำปิกเอาใบตองปิดเนี่ย หม้อแกนน้อยเป็นน้อยครับ นี่คือเครื่องในครับนี่สุดยอด เครื่องในเราก็ใส่ลงไป ตรงโค้งครับ เราไว้ก่อนครับพักไว้ก่อน กินไอติมได้ก่อกินไอติมได้ก่อโอ้ล้ำก่อนี่ไอติม ว้าวกินไอติมกันจ้อมจ้อม ฮ้อนเอ๊ะหนังกันท่านะรอกินต้มไก่เนาะ
มีกะทิน้ำแข็งเอานั่นใส่
น้ำมีแล้วก็
โอ้ยตำมาท้อง ทอนก้อม สมบัตินี่ เสียงอยู่ก็ อัดแต่ เสียงอยู่
มีน้ำ
นี่กะผมมาแล้ววะ พอมันอ่ะ
ยากันยุง
ใหญ่
กาวาซาก็ปีนแต่อ้า
มันนี่ยังบ่ทราบนี่วะ
ซาบยากันยุง
ยุงกัน ที่ปืน
เอ๊ะมันอยู่ไหนผม
ไอ้น้ำส้ม
เดี๋ยวเราอันนี้กันได้แช่ไว้ไผ่ ของวัด
น้ำเปล่าวันนั้นนวัดมานี่ไว้ไหน
มี
อยู่ในกระติกนี่นะ
นี่กะใส่เลย แต่มีโคกครับโคกเอา ตำกระท้อนเรา อยาก นานโซ่หรอ
โอ้นี่ดองบ่ ดองเหมือนนะ ขวดอยู่กู
ไอ้ยัง ที่ท้องเด็กอ่ะ นี่ใส่เครื่องแห้งไปเลย
จอกไว้กันกัน จอกงวดนี่ โอ้ยงวดนี่ เราแต่จะเอาแก้วอมบุญ เดี๋ยวเราแก้วหน้าเนี่ย โอ้โหครับมาจับกันหน่อย
นี่ต้องใส่น้ำปรุ น้ำปูครับ มีครกอยู่แล้ว เนี่ยครกหมูมีครับซ้ำเอา สงก่อนสงเขียนได้อยู่เหลี่ยมแค่เดี๋ยวมาบังยัง ไปถามมาก่อนเอาไอ้ บุ๊ก
น้อง กะนี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวหมอ มันแนบมือดำนี้เหรอเตอะ
ไหนนี่มันก็ว่าเลย ไหน เดี๋ยวจะใส่เนื้อกับเนื้อจะใส่เนื้อกับเนื้อ
เรียบร้อยครับ ตำมะตรอง แจ้วของจางยัง แซ่บๆครับ มาต้อง ห่อนก่อน มีที่อยู่ เนี่ยก็ว่าแรงเลยเนาะ ก็ฝนตก
เอารถระวังยากันยุงนะ
สุก
มาเร็วๆ
กัน กวนเปื่อยลำ
เอาไก่นะ เอาเปื่อยๆ นั่นนะ
อยากกินน้ำแข็ง
เอาเลย กินเลย แซ่บๆ
น้ำปูโบราณ
เออ เป็นยังไง
จะกินน้ำแข็ง
เดี๋ยวทำย่อยกันก่อนครับ
กำเดียวไปพูดละ เดี๋ยวไป ไปบ้างเอาไป
แหลกบอกของชัด
ว่าจะไป
อาจารย์
แล้วนั่นน่ะ
แล้วล่ะอีกอ่ะ
เดี๋ยวไปเร็ว
ขอร้อนอีกแล้ว
อันนี้เจ้าบ้านบนนี่กะ เออ นึกว่าเจ้าบ้านบนเนี่ย อ๋อ มันได้กินก็
มะนาว อ๋อ หนาว
<laughs> มาโอครับ อ๋อ นาน
จะจานแค่นั้นกินยากเนาะ
<laughs>
มานั่นนี่น่ะ
ไม้ก็มามัว
หลังบ้าน
นับไปว่านั่นหรอก แต่ว่าเดี๋ยวเขาเฮ้ยอยากกับแม่มันลูกหนี ลูกมานอนที่เก่าว่าลูก
ออกไปแล้ว
เอ็ดเลยปล่อยแม่งไป
กว่าร้านนี้ได้กระดิ่ง
ของบุญก็
แต่เขามีผลละ ที่ของจริง โอ้มันมาเอาละ
ปรึบปรึบปรึบได้ที่ยังครับต้มไก่เฮา นี่ครับสุกเรียบร้อยครับ โอ้ มาแล้วครับ ต้มโตงโคง เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงเจ้าตีกันครับ มีเจ้าตีก่อน ไก่ดุกดำครับกับไก่ น้ำพา กับสีจะต่างกันเลยครับนี่ไก่ดุกดำ เอาน้ำใส่หน่อยก็
โอ้ยครับนิ่มทุกคนอะห้อย หม้อตั้ง เดี๋ยวเอาปีใส่ อืม เพื่อนกับแม่นะ เพื่อน อันนี้เลี้ยวแล้วนี่
แต่งเฟยเจ้าตีมก็ เดี๋ยว
คิดไป
เอามาช่วยก่อนโอ้
เดี๋ยวมันนั่นฝรั่งเนาะ อ๋อเหนียวเหรอ
เดี๋ยวเฮ้ ขนาดเตี้ยไก่บดไก่ไข่เถอะนะ ไก่นุ่มเนาะ
นี่ถึงมุกกี่นะ
จะเป็นได้ลืมต้มอีกอ่ะ
มอตังละหันนั่น
แล้วก็กกออกอ่ะ
อย่างมันต้องแยกออกนั่นกันละ ไปเลี้ยงมันกันละ
เราจะ
เอาไปหมดนี่ก็
ย้ำไก่ให้เจ้าตี
มันก็จะเอาไปหมดแล้วเนาะ
หมดเนาะ
เอาไปเลี้ยงไปหมดเลย
เขา
มีทั้งไก่ต้มครับยำไก่ข้าวสุกนี่ ตามอาจารย์มันไปเลย
เราให้ไก่กูพร้อมดอกไม้ตัวแก่นพร้อมด้วยสวยหมากสวยปูทั้งหลายทั้งมวลผลนี้พร้อมด้วยนี่ไปดึงน้ำอันใด ปุ่นห้างมันก็ห้างวัด
ไหน
ปุ่นห้างวัด
ห้างก่อ ห้างวัดห้างนั่นกะ
อันนี้นะ
ครับ นี่นะวัดแกยันนี่หน่อยเดียว ไปครับ เจ้าที่กินเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ห้าวต่อ
เอามานั่งสู้หมอกนั่งโต๊ะหนอกทำการพูดไป พ่อมานั่ง เดี๋ยวมาคนเดียว
ถึงมาพอดีก่อน เอ้เอาอย่างฮอนจะดีนะเลย
ยัง
สักๆนั่นเฮ้ย
อ้อยัง
เดี๋ยวฮุกเลย
ศีลว่าอัลลอฮ์ข้ามดวนเดี๋ยวก็เฮมัน แต่อย่าจะฮอกกับหัวมันง่อมหนังท่าย จำได้เปรียบกินคนเดียวเนาะ ยกย้อนยกล้ำก่อนก็พอ
ครับเรียบร้อยครับยำไก่ใส่ปี ยำไก่เลี้ยงเจ้าตี
มันไหวเลี่ยนเนาะ ลองกินเหล้ากะหอม10,000
ไหนวะนี่
อืม
เบาเว้ย น้อยข้าแกเขา ห้ามไปบ้านกันเนาะ
จ้อง
มีที่นี่ ที่วาน
ที่โรงงานกันว่า
ที่วานทำได้
<laughs> ที่นี่มันได้มันจะเหม็น
เสียวัดบุยูเนาะ
มันหกตั้งว่าสุดเฮ้
อ๋อเป็นตึกไปหากัน
ฮะ
เห็นมาสุดมามันก็ไปได้หา
ก็นั่งโหลสเละอยู่อีก บอกก็นะบอก
ก็มันอยากกินบ้านนะก็เอานั่งกินกำรวจนะ
เขานี่นะ
เขียนเหล้าบ่เสียงนะมันหมดไปอ่ะ ยังไปเนี่ยยามมากินหัน ทอคนเดียวห้อม คนอื่นมือทอก
เขาบอกละ ว่าเขาบอกแล้วอะไรเนี่ยก็เต่าสามบอกเขาก็หน่อย
ไปทั้งยามมาอ้อมบอก
เปลี่ยนน้ำมือ
แต่ยามไปโดดแหละปะบ้านไหนมา
ยิงก็ได้เนาะ ว่าไปเกี่ยไปน้ำมือนี่นะ
มันเผยมันจะไปก่อน หาว่าป้ากันไปก็
เนี่ยบ้านแต่หลี่ หูอยู่ไอ้หันบ้านตีเขากินซุ้มกันหลัง ไอ้หลานบุญซุก เขาเรียกว่าผมทับเอาหันหลายครั้งละ
ว่าตอนนี้ก็ ว่านั้น แต่ว้าวก็ขับรถอยู่ตรงนี้
มันเป็นแถมตรงนี้นี่
ไปพอได้นอนอ่ะเลยเลยยามว่า
นั่นนะ
ต้องเปิดต้องปึงได้ว่ะ
กินข้าละแรงมาเขากับซุ้มกันนะกลางวันนอน
ไอ้ดีเล็กกันนะเรียนนะ
อันน่ะหลังบ้านเป็นหลานของบุญซุก จะมี